เอกกี้ซียูสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาจัดแจงบ้าน เนาะ กีบูเอาถังน้ำมาเลยนะฮะ FC เข้าทางนี้ลูก ไหวไหมนะ เฮ้ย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  <laughs> เขาบอก แทนที่จะช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหรอ ฮึบ ไหนไหนไหน ไอ้นั่นจุกน้ำมันไปไหนอ๋อนี่ ไปทำงานตรงนั้นต่อ
พี่บู แม่
เก็บลังกระดาษต่อ เดี๋ยวลุย
ไประบายน้ำออกให้แม่หน่อยแล้ว
กรีดนะครับ
ยังไง
นะ
ยังไง
เดี๋ยวค่อยโยนออกมา
เครื่อง
ยังไง
มันจะมีเขียนว่าระบายน้ำ ให้หมุนลงไปที่ระบายน้ำออก
อันนี้ผมต้องรื้อเองนะฮะ
เครื่องของปู่กับย่านะ
แม่ตัด
เดี๋ยว
แม่ซักเครื่องนั้น
เด็กๆรื้อกลัวเจอสัตว์มีพิษ
เครื่องของปู่กับย่านะแม่ซักเครื่องนั้น
เดี๋ยวจะอันตรายเอา เดี๋ยวนะ
มันที่แม่บอกว่าโอ้น้ำทิ้งออกใช่ไหม มันเคยทำอยู่
นี่ครับ FC ทุกท่านผมก็ย้ายมุมฮะอะไรนะลูก
6
ไหนอ่านนี่อ่านนะ อ่านให้ อ่านนี่
โร
<laughs> อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
โร
มันอ่านว่าโทลูก ตัวเนี้ยมีรอเรือแต่เขาไม่ออกเสียงตัวเนี้ยเขาอ่านว่า โทเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะไม่ออกเสียงไม่ใช่อ่านว่าโท
ครูภาษาไทยสอนดีมาก
โอ้ควบกล้ำได้ไหม
รอเรือ รอเรือคือรอเรือ รอลิงคือรอลิง
โอ้ กัปตันอ่านโทนะครับ FC มาทรวยพรอทรี
โทร โทร 053
โอ้ย นู่นเก็บกองช่วยแม่ก่อน เดี๋ยวพ่อเก็บสายไฟตรงนี้ก่อน
3
แล้วจะได้โทรไปบอกเพื่อน
อุรุ อุรุ
อะไรอุรุ
รอ
อุรุ
สายไฟ จะได้ไม่ต้องโทร
รอ รอเรือลิง
นี่ FC โอ้ยบ้านเราก็
ข้ามขั้ว
ตกเต้งมาเอาให้ไปให้อาหารแมวหน่อยลูกอะ
จัดแจงบ้านตัวเองนะวันเนี้ย ให้มันเรียบร้อยหน่อย
ตกเต้งมาลูกมา
เดี๋ยวพ่อจะได้ให้โทรนะ
มาลูกมานี่ก่อนเร็วๆเต้ง เต้งเต้งมาลูกมานี่ก่อน
แบบนี้ เก็บรัง
ลังลังลัง
เตรียมขายนะครับวันนี้ ต้องลื้อดีๆขายสิ
ขายเหรอ เราจะได้ ไปดูรถหน่อยแล้ว
เอาถ้วยข้าวแมวมาลูกเอาถ้วยข้าวแมวมา
ขี่สามล้อไปขายขยะได้วันนี้ ขายลังกระดาษได้วันนี้ ดูก่อน
มาทางนี้ลูกมาทางหน้าบ้านพี่
เดี๋ยว ดูคำว่ารักของตัวครู
เดี๋ยวให้มันหมุนก่อนนะ
คุณสวยโอ้ หัวโขกพี่น้อง
ไปให้มัน ไปให้ไว้ที่เดิมลูกไว้ที่เดิม ไปทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
กูตะขาบตะขาบแมงตะขาบแมงป่องแมงป่อง
นะ ไว้
นี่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 เห็นไหมนี่
ไว้ระวังระวัง ระวังระวัง
แมงป่องแมงป่อง ไหนไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาลูก ใส่รองเท้าด้วยใส่รองเท้าด้วย ไปทางไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ นี่แมงป่อง
อุ้ย
FC เห็นไหมครับ
ลูกแมงป่อง
แมงป่องตัวนี้โดนก็บวมได้นะเนี่ย
อะไร
แมงป่องดิ
ที่บ้านปู่หนูเห็นคนลูก
นี่ นี่นี่นี่
ตกไปแล้ว
นี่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 ไปแล้วนี่ อ่ะเธอ ครับ
จัดการ
อ่ะ FC
ฮะ ไม่โดน
ไปซะแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บงานกันต่อนะครับทุกท่าน ไป
ไป
ที่บ้านปู่หนูเห็นขนลูฟี่ด้วย
ที่บ้านปู่มีขนลูฟี่เหรอ
ฮะ <laughs>
พอกินแล้วจะเข้าโรงพยาบาล
โชคดีที่ว่าเป็นแค่ตะขาบตัวเล็กถ้าเป็นงูมีพิษนี่อันตราย
ฮะ อะไรคือดีดกลับ ไม่ให้ระบายน้ำออกมันไม่ได้ดีดกลับลูก
ก็เสีย
ออกใช่ไหม
คันจะไม่เก็บมันก็เสียดายนะครับ
มันไม่กลับหรอก
FC เนาะก็ถือว่ามันก็ยัง คือมันเป็นรายได้เราไงนะครับ คันเก็บก็รกอย่างนี้แหละครับ ถ้าเราจะเก็บจริงจังมันต้องมีพื้นที่เนาะ นะแต่ว่าอย่างว่าเราก็ ถ้าเคลียร์ดีๆตรงนี้เดี๋ยวเอาเปลมาผูกนอน น่าจะสบายเลย
เป็นไง จะเอามีดน้อยไปบ่
มันงัดท้อง
จะเอามีดน้อยมาบ่
มีน้อยไหนไม่ได้เอามา
เอา พี่บุ๊คเห็นมีดน้อยแม่ไหม สีฟ้าๆอยู่ตรงนี้
ไป
หายทันเหมือนกัน
มา โอ้แมท เจอแมทผ้านะเนี่ยอย่างดี เดี๋ยวซัก โอ้ ตอนนี้ก็แค่เบื้องต้นนะ FC ขุดคุยมาก็ประมาณหนึ่งเอามีดพับก่อน พี่บู เชือกฟางลูก เชือกฟางยาวๆ
เขาเดี๋ยวเขาไปล้างผ้าแทบเดี๋ยวมา
โอเคเอาเชือกฟางมา นี่ อ่ะไปกรีดรังเดี๋ยวพ่อทำ ไปกรีดรังพับนะ นี่เอาเชือกฟางก่อนเพราะว่า จะได้มัดเลย กรีดแล้วก็พับพับพับ
อืม
วางตรงเชือกพ่อนี่ ถูกต้อง ยึบ ตีดิ ตีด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 ีตีดิ วางมาเอามาทางนี้เดี๋ยวพอกรีดแล้วโยนมาให้พ่อทางนี้ พับ พับ พับแล้วก็มัด พับแล้วก็มัด หาเงิน ซื้อข้าว
เออพ่อ ไอ้ร้านอาหารตามสั่งที่เราแบบไปขายขยะเสร็จแล้วเราก็ไปกินข้าวตรงนั้นต่ออะมันยังอยู่อะเนี่ย
น่าจะยังอยู่เนาะ
หนูอยากไปกินตรงนั้นอีก
พ่อก็อยากลูก <laughs> จะดูก่อนว่าจะขายได้กี่บาท อันนี้น่าจะไม่ถึง100นะดูท่าแล้ว
ใครมันมัดเชือกฟางเลยแน่นขนาดนี้เฮ้ย
จะไม่ถึง100 ก็ตัดออกไปเลย น่าจะไม่ถึง100ดูแล้ว ลังเลิงด้วยอะไรด้วย ขวดด้วย
เอาบ้าน
ฮะ
บ้าน
พี่ตันช่วยพี่บูพับ กล่อง ตัวไหนเก็บขวดเอาถุงเก็บขวดขยะเอ้ยขวด อุ้ยแมงมุมหูแมงมุมยักษ์ตัวนี้ เฮ้ย โอ้โหดู
ไหน
นี่ไงนี่ไง แมงมุมยักษ์มาเลย นี่ FC
โอ้
ตัวใหญ่เลยตัวยังใหญ่เลย มีแต่สัตว์มีพิษเนาะ
หนูรู้ในตัวอะไรนี่
นี่ไงเฮ้ยนี่นี่นี่ ไปแล้ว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  เขาเรียกว่าแมงมุมอะไรไม่รู้นี่
ทุลาทุล่า
ทูราทูล่าเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้
ใช่เหรอ
มันเป็นแมงมุมบ้านเนาะ เขาบอกว่าแมงมุมตัวนี้มันสามารถตัวใหญ่ได้กว่านี้อีก 100เท่า
ใหญ่กว่านี้ได้อีกเหรอ อ่ะไปเดี๋ยวเราเก็บของกันต่อนะ FC ฝากคลิปไว้ที่นี้ก่อนดีกว่านะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆ
มันมีลูก นะครับ